คาถาเมตตามหานิยมของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมฤๅษี สวดภาวนาคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดสิริมงคลแก่ตนเอง ศัตรูไม่กล้ากล้ำกราย เดินทางไปที่ไหนก็มีแต่คนเมตตาเอ็นดู และช่วยขจัดคุณไสยและสิ่งอัปมงคลต่างๆ ถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้ว ให้สำรวมจิตเพื่ออยู่ในสมาธิ ระลึกนึกถึงสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต แล้วกล่าวคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โตเสนโตวรธัมเมนะ โตสัทธาเนสิเววะเร โตสังอากาสิชันตุนัง โตสะจิตตังนะมามิหัง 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 โตเสนโตวรธรรมเมนะ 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 โตสัทธาเนสิเววะเร โตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหัง โตเสนโตวรธรรมเมนะ โตสัทธาเนสิเววะเร โตสังอากาสิชันตุนัง โตสะจิตตังนะมามิหัง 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 โตเสนโตวรธรรมเมนะ โตสัทธาเนสิเววะเร โตสังอากาสิชันตุนัง โตสะจิตตังนะมามิหัง